สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่กิกกี้นะคะ แวะไปส่งต้นไม้ให้กับเพื่อนๆค่ะกิกกี้ก็แวะมาที่บ้านหลังนี้นะคะ ซึ่งเป็นบ้านอีกหลังที่กิกกี้ ต้องมาดูแลที่บ้านหลังนี้นะคะ ก็จะสลับสับเปลี่ยนกันค่ะ บ้านหลังนี้ก็จะมีนกนะคะ มีนกแล้วก็มี ที่พักที่กิกกี้ต้องพักที่นี่เนื่องจากว่าใกล้ที่ทำงานค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ปิดเทอมนะคะ กิกกี้ก็ไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้แวะมาที่บ้านหลังนี้นะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะก็อยู่ติดๆกับบ้านคุณย่านะคะ อยู่ในละแวกเดียวกันในโซนเดียวกันนะคะ แต่อยู่บ้านคนละหลัง บ้านหลังนี้นะคะก็มีไม้มงคลหลากหลายชนิดนะคะ สังเกตว่าคนสมัยก่อนนะคะ คุณย่าตอนนี้อายุ 78 ปีนะคะ คุณย่าตอนนี้อายุ 78 ปี คุณย่าบอกว่าปลูกตั้งแต่สมัยเป็นสาวค่ะทุกคน ปลูกตั้งแต่สมัยเป็นสาว เพราะว่า ได้รับต้นไม้เหล่านี้นะคะ ต่อจากรุ่นคุณทวดนะคะ ซึ่งคุณทวดแล้วก็รุ่นก่อนๆหน้านี้เนี่ยก็จะปลูกนะคะ แล้วก็ให้รุ่นคุณย่าเนี่ยดูแลค่ะ พอมาถึงรุ่นคุณย่านะคะ คุณย่าก็ดูแลต่อค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงรุ่นกีกี้ค่ะ มาถึงรุ่นกีกี้รุ่นนี้แหละค่ะ ดับแนวแน่ๆเลยนะคะ <laughs> เนื่องจากว่าที่บ้านนะคะ ตอนนี้ว่านแต่ละชนิดหรือว่าไม้มงคลที่คุณย่าปลูกนะคะ ก็เริ่มเยอะค่ะทุกคน เริ่มเยอะมากๆค่ะทำให้ กิกี้นะคะ ต้องมีการเอาไม้มงคลหรือว่าไม้สมัยใหม่ที่กิกี้ได้เรียนรู้นะคะ เอามาแลกเอามาเปลี่ยนค่ะ เพราะว่าคุณย่าคุณยายเนี่ยก็ยังไม่มีประสบการณ์ในการปลูกไม้ชนิดนี้นะคะ อย่างว่านนางคุ้มเนี่ยนะคะ คุณย่าอยากได้มากค่ะทุกคน กิกี้มีกิกี้ก็เอามาเปลี่ยนค่ะ แล้วก็พญางูจงอางรวมทั้ง พัดโบกเนี่ยนะคะ พัดโบกเนี่ยทุกคนเชื่อไหมว่าคุณย่าไม่เคยปลูกนะคะ โดยเฉพาะพญางูจงอางต้นนี้นะคะ คุณย่าขอแบ่งจากกิกี้ตอนนั้นต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้คุณย่าก็ดูแลต้นโตแล้วค่ะ กิกี้ก็วางแผนจะเอาต้นเล็กไปขายนะคะ <laughs> นี่ก็เป็นการ <laughs> ดูแลช่วยคุณย่ากรณีที่กิกี้เอาไปขายนะคะ ก็ถือว่ารุ่นบรรพบุรุษเนี่ยปลูกไว้เห็นไหมคะทุกคนต้นไม้ก็ดีอย่างนี้แหละค่ะ บรรพบุรุษปลูกไว้รุ่นลูกรุ่นหลานก็ได้เอาไปขายนะคะ นี่คือเคสตัวอย่างกับของแท้เลยค่ะ อย่างต้นนี้เนี่ยเห็นชัดมากค่ะทุกคนก่อนหน้านี้นะคะ เสน่ห์จันทร์กลุ่มนี้แบบว่ามีเยอะมากนะคะ อยู่ตามริมรั้วค่ะ วันนั้นกิกกี้กับกิมกี่แวะมาเล่นที่บ้านหลังนี้กิกกี้เห็นนะคะ ครั้งแรกที่มีการขายต้นไม้ครั้งแรก ให้น้องกิมกี่ยืนโพสกับเสน่ห์จันทร์ค่ะ ปรากฏว่าคนสั่งซื้อแบบว่าถล่มทลายจนตอนนี้เหลือแต่ต้นที่เป็นลักษณะต้นเง่านะคะ และหลังจากนั้นกิกกี้ก็ขายมาตลอดค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เหลือต้นแม่อยู่ประมาณ2ต้นนะคะ ที่ทุกคนเห็นในกระถางนะคะ นอกนั้นกิกกี้ขายเกลี้ยงหมดเลยนะคะ นั่นก็เป็นประสบการณ์ตรงนะคะ ที่จะเล่าให้ทุกคนฟังว่าเวลาเราปลูกต้นไม้เนี่ยนะคะ ถึงแม้รุ่นเราจะไม่ได้ประโยชน์นะคะ เราก็ได้ประโยชน์รุ่นต่อๆไปนะคะ อย่างกรณีเสน่ห์จันทร์นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ขายไม่ได้ค่ะทุกคน ที่บ้านของคุณย่าคุณยายไม่เคยขายนะคะ คุณปู่บอกว่าเยอะมากนะคะ กิกกี้ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวกิกกี้จะจัดการเอาไปขายให้ คุณปู่บอกว่าเอาไปขายให้หมดเลยเพราะเยอะมากนะคะ พอกิกกี้โพสต์ได้ประมาณ1สัปดาห์แค่นั้นแหละค่ะ หายเกลี้ยงเลยค่ะ ตอนนั้นเหลืออยู่แค่2ต้น ต้นแม่นะคะ เก็บไว้ให้คุณย่าเอาไว้ดูแบบต่างหน้านะคะ เพราะคุณย่าปลูกมานานมาก ก็ตอนนั้นเหลือแต่เง่าจริงๆนะคะ ทุกคนเหลือกระถางเปล่าแล้วก็เหลือแต่เง่า ส่วนกลุ่มนี้นะคะ กิกกี้ก็จะมาสำรวจนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงสำรวจค่ะทุกคนว่า ต้นไม้นะคะที่เป็นไม้มงคลที่คุณย่าคุณทวดปลูกไว้นะคะ มีต้นอะไรบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้กิกกี้ก็มาเห็นกลุ่มนี้นะคะ ซึ่งเป็นกวักมรกตค่ะทุกคน มีเยอะจริงๆค่ะ และบ่งบอกให้รู้เลยนะคะ ว่าปลูกมานานมากค่ะ ส่วนโซนด้านนี้นะคะ กิกกี้ก็มาเจอเศรษฐีสอดกอดทรัพย์ค่ะ วันก่อนนะคะ กิกกี้ดูช่องของเพื่อนในช่อง YouTube นะคะ เขาขายต้นเล็กๆเองค่ะทุกคน 200 บาท กิกกี้เห็นครั้งแรกก็ไม่คิดว่าต้นนี้จะขายได้หรือว่าจะมีราคานะคะ แต่ที่บ้านหลังนี้นะคะ มีเยอะจริงๆค่ะทุกคน นี่กิกกี้ถ่ายแค่โซนด้านเดียวนะคะ มีอีกที่หนึ่งที่แบบปลูกแบบว่าเยอะมากๆค่ะ ถ้าเกิดขายได้เนี่ยก็คงจะดีนะคะทุกคน และนี่ก็คือสิ่งที่กิกกี้ได้มาสำรวจนะคะว่าคนสมัยก่อนนะคะนิยมปลูกไม้มงคลจำนวนมากค่ะทุกคน ปลูกทิ้งไว้แบบนี้ค่ะทุกคน ข้างๆบ้านเนี่ยนะ ปลูกไม้มงคลเต็มบ้านเลยนะคะทุกคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ สิ่งที่กิกกี้ได้เรียนรู้ก็คือถ้าเป็นกลุ่มไม้กลุ่มนี้อย่างเช่นแก้วสารพัดนึกนะคะ หรือไม้แย่ๆเนี่ยนะคะ รวมทั้งบอนสี แล้วก็ไม้ประดับอย่างอื่นที่เป็นไม้สมัยใหม่เนี่ยคุณย่าไม่เคยปลูกค่ะ แต่จะปลูกลักษณะเป็นไม้มงคลประจำบ้านแบบเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกโชคอะไรเนี่ยจะมีเยอะนะคะ ซึ่งจุดนี้นะคะก็เป็นจุดหลังที่พักหรือว่าหลังหอพักค่ะ ต้นนี้กิกกี้ปลูกเองนะคะทุกคน รวมทั้งบันไดเศรษฐีเนี่ยก่อนหน้านี้กิกกี้เสียบไว้ค่ะ ต้นนี้กิกกี้ปลูกไว้แค่1ต้นแค่นั้นเองค่ะ วันเวลาผ่านไปก็เยอะมากๆค่ะ กิกกี้ปลูกไว้เพื่อที่จะเอาไว้เป็นไม้ประดับให้กับกรงนกนะคะ ให้นกแบบมองดูแล้วสดชื่นประมาณนี้นะคะ เป็นความคิดสมัยก่อนนะคะ
1 2 3 4
แต่สำหรับวันนี้ค่ะ พอมานับดูแต่ละใบที่อยู่ในก้านนี้นะคะ
9 10 11 12 13
อย่างก้านนี้ค่ะ นับได้ 19 ใบค่ะทุกคน
14 15 16 17
นับได้ 19 ใบ ซึ่งจากการเช็คนะคะ แต่ละกระถางเนี่ย
18 19
19 ใบ
29 จ
21 ใบเนี่ยก็มีเยอะนะคะทุกคนเพียงแต่ว่าเราจะหาวิธีการอย่างไรนะคะที่จะ
หนึ่งสองสามสี่
เอามาแบ่งปันแล้วก็
ห้าหกเจ็ดแปด
สร้างเป็นรายได้นี่ก็เป็นอีก
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ความคิดที่กิกกี้เพิ่งจะเรียนรู้นะคะว่าไม้มงคลที่ คนเฒ่าคนแก่นะคะปลูกไว้นานมากแล้วก็ เป็นสิ่งที่มีเยอะเกินนะคะ อย่างกลุ่มนี้เนี่ยทุกคนดูนะคะบ่งบอกให้รู้เลยว่าปลูกมานานมากปลูกมานานจริงๆค่ะ กระถางคนสมัยก่อนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนกิกกี้ก็ สำรวจดูนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ต้นไม้ที่ปลูกก็ปลูกไว้แบบเรียงรายไว้ตามข้างบ้านแบบนี้นะคะ ก็เป็นความสุขของคนเฒ่าคนแก่นะคะ ซึ่งดูแลหลังจากที่สมัยก่อนเนี่ยอาจจะปลูกเพียงหนึ่งต้นในหนึ่งกระถางค่ะทุกคนหลังจากนั้นก็แยกแล้วก็ใส่กระถางแล้วก็ปลูกเรียงรายไปแบบนี้นะคะ ซึ่งไม่ได้คิดว่าการปลูกเนี่ยจะเอาไว้ขายนะคะ แต่เนื่องจากว่ามาที่รุ่นของเรานะคะ โอกาสทองมาถึงแล้วค่ะทุกคน โอกาสทองที่เราจะได้เปลี่ยนไม้มงคลที่เป็นไม้มงคลจำนวนมากเนี่ย เพื่อที่จะเอามาเปลี่ยนเป็น เงินที่จะแบ่งให้กับคุณย่านะคะ หลังจากที่คุณย่าคุณยายได้ดูแลมาตั้งแต่สมัยเป็นสาวนะคะ เราก็จะได้มีเงินส่วนนี้แหละค่ะแบ่งให้คุณย่าเอาไว้ใช้จ่ายนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมที่เราได้มีโอกาสดูแลช่วยคุณย่าคุณยายในช่วงที่คุณย่าคุณยายอายุเยอะนะคะ ก็เป็นอีกกิจกรรมค่ะที่ทำให้เรารู้สึกเห็นคุณค่าของต้นไม้ที่ คนโบราณโบราณปลูกไว้ค่ะ อย่างกลุ่มนี้ก็เป็นสมุนไพรรักษาฟันนะคะ ทุกคน คุณย่าบอกว่าเวลาปวดฟันเนี่ยนะคะ ก็สามารถเอามาเคี้ยวๆก็หายได้ค่ะ
ว่านเรียกทรัพย์ปะติ
เยอะมากคุณย่าบอกให้กิกกี้ขุดใส่กระถางค่ะทุกคน กิกกี้ก็ยังไม่มีเวลานะคะ แต่ที่สนใจวันนี้ก็คือ ดอกนี่แหละค่ะ คุณย่าเอามาให้กิกกี้แล้วบอกว่าให้เก็บรักษา แล้วก็เอาใส่ในกระเป๋าเพราะเป็นไม้มงคลที่ มีคุณค่ามากๆนะคะ กิกกี้ก็ได้ข้อมูลจากคุณพ่อพีรพลนะคะว่า ต้นที่มีลักษณะดอกแบบนี้นะคะ ชื่อว่าว่านเสน่หาค่ะ ว่านเสน่หา คุณย่าก็บอกนะคะว่าต้นนี้ชื่อว่าว่านเสน่หา แต่ว่าคนในชุมชนท้องถิ่นบ้านกิกกี้ก็จะเรียกว่าว่านคุ้มเงินหรือว่านเรียกทรัพย์นะคะ ก็เป็นการเรียกแต่ละพื้นที่นะคะ ก็กำลังศึกษาค่ะว่าต้นแต่ละต้นนะคะที่ปลูกไว้บริเวณข้างๆบ้านเนี่ย เพื่อนๆดูกระถางนะคะ ดูลักษณะต้นแล้วก็ลักษณะใบรวมทั้งฟอร์มกอแบบว่าบ่งบอกให้รู้เลยค่ะว่าปลูกมานานมากค่ะ
และวันนี้นะคะกิกกี้ก็พาทุกคนมาชมต้นไม้โดยเฉพาะไม้มงคลไม้ประดับที่คนเฒ่าคนแก่นะคะ
ปลูกมานานมากค่ะ ปลูกตั้งแต่สมัยเป็นสาวนะคะ แต่ว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณทวดก็ไม่เคยได้จำหน่ายนะคะ เพราะว่าปลูกไว้เพื่อเป็นไม้ประดับไม้มงคลประจำบ้านค่ะ วันเวลาเปลี่ยนไปนะคะ ความคิดของคุณย่าคุณยายก็เปลี่ยนไปค่ะ เพราะว่าต้นไม้ไม้มงคลเนี่ยมีเยอะมากค่ะทุกคนตอนนี้เกิดปัญหาว่าเยอะจริงๆค่ะ ดังนั้น
คุณย่าจึงให้กิกกี้นะคะ จัดการดูแลนะคะ เอาใส่กระถาง กิกกี้ก็มีความคิดค่ะว่าอยากจะแบ่งปันนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกช่วงที่กิกกี้ได้ดูแลต่อจากคนเฒ่าคนแก่หรือว่าคุณย่าคุณยายนะคะ เพื่อที่จะแบ่งปันต้นไม้ เพื่อที่จะส่งมอบให้กับเพื่อนๆในโอกาสต่อไปนะคะ ดังนั้นใครสนใจต้นอะไรนะคะ หรือว่าใครที่มองหานะคะ ถ้าต้นไหนกิกกี้มีกิกกี้ก็พร้อมจะแบ่งปันให้ในทุกต้นนะคะที่เรามีที่บ้าน วันนี้นะคะก็คงต้องลาทุกคนไปก่อน คลิปต่อๆไปกิกกี้ก็จะมาอัปเดตแล้วก็มาแบ่งปันในโอกาสต่อไปนะคะ วันนี้ลาทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ